สวัสดีครับ วันนี้ผมขอเสนอนิสสันซันนี่นีโอนะครับ สภาพนางฟ้าอีกหนึ่งคันนะคันนี้เจ้าของนะขับมาคู่กันเลยนะครับ จากกรุงเทพมหานครทั้งคู่เลยนะฮะสำหรับนิสสันซันนี่ซูเปอร์นีโอคัน สำหรับนิสสันซันนี่นีโอนะครับดูฮะบอดี้ทั้งคันสีเดิมๆทั้งคันเลยฮะล้อแม็กเดิมๆนะฮะสวยมากครับ สีสันเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไฟหน้าไม่มีเหลืองกระจังหน้าไม่หมอง รถสวยๆ ไฟตัดหมอกใช้ได้ บอดี้สวยเนียนกริบทั้งคัน รถไม่เคยประสบอุบัติเหตุ รถไม่เคยชนหนัก กระจกไม่มีแตกร้าวไม่อัดกาว สวยๆ สมบูรณ์เลยหลังคาสวยกริบไม่มีปูดพอง กระจกหน้าไม่อัดกาวครับ สวยๆ นะฮะ ล้อแม็กเดิมๆโรงงานยางใหม่ ใช้ได้อีกนานที่จับโครเมียมทั้ง สี่ ตัว ภายในนางฟ้านะฮะคอนโซลสวยๆ เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบๆนะใครชอบรถประหยัดครับ คันนี้มีพลังงานทางเลือกนะสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะฮะกับเปิดฝาท้ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ฝากแชร์หน่อยนะครับสำหรับนิสสันซันนี่นีโอคันนี้นะฮะใช้พลังงานทางเลือก ติดแก๊สระบบหัวฉีดถังแก๊สอยู่ได้อีก ห้า ปี ใช้กันแบบยาวๆ สี่ สเต็ปเครื่องดีเกียร์สมบูรณ์ แอร์เย็นภาษีพรบไม่ขาด เพื่อนๆดูห้องเครื่องครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มหยดย้อย สวยสมบูรณ์มากๆ ห้องเครื่องสวยใสสะอาดนะฮะแก้มซ้ายขวาเดิมๆคันหน้าเดิมสวยหม้อน้ำไม่มีคราบเหลืองแบตเตอรี่ใหม่ ฉนุกันความร้อนอยู่ครบรถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะฮะค่าตัวอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน คุ้มๆ เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะฮะบอดี้สวยๆนะครับรถกว้างขวางนั่งสบายนะฮะหกหมื่นเก้าพัน ดูท้ายครับเพื่อนๆ โอ้โห สวยมากๆนะครับ นะเป็นแก๊สระบบหัวฉีดแบบโดนัทนะฮะดูฮะสวยสมบูรณ์มากครับนะใครชอบความประหยัด รถนะครับ กี่แสนกี่ล้านซื้อครั้งเดียวฮะ เชื้อเพลิงต้องซื้อทุกวันนะครับคันนี้มีพลังงานทางเลือกครับเพื่อนๆนะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับคันนี้ หกหมื่นเก้าพัน ได้สภาพนางฟ้า รถจดทะเบียนปี สี่หก นะครับ สมบูรณ์มาก เรือนไมล์สวยๆเลยนะฮะสวยสปอร์ตเรียบหรูดูดี มีราคาปรับข้างไฟฟ้านะฮะมีเพลงฟังแอร์เย็นนะฮะ แผงควบคุมกระจกเป็นลายไม้ขอบลายไม้ทั้งหมดนะครับ สวยๆ เบาะหนังไม่มีขาดนะฮะ เสา เอ บี ซี ไฟสปอตไลท์ที่ใส่แว่นนะครับ ที่บังแดดกระจกพร้อมไฟมีให้ครบครบรถสมบูรณ์มากคันนี้นะครับน่เรือนไมล์ติดครบเกียร์ไม่มีกระตุกไม่ต้องรอนะครับ สมบูรณ์มากเปลี่ยนครบขับนิ่มๆ ช่วงล่างไม่มีเสียง เอาไปใช้ยาวๆ หกหมื่นเก้าพัน คุ้มๆนะฮะสำหรับคันนี้ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์หน่อย ใครสนใจทิ้งเบอร์โทรนะครับ หรือไม่ก็โทรหาเบอร์ส่วนตัวผมได้เลยฮะนะคลิปนี้ผมไปก่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ ขอบคุณเพื่อนๆที่แชร์ให้ คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ